นะครับเพื่อนๆตีพึ่งกันหลาวนะครับวันนี้ นี่ครับ เกตนี้ เกตพึ่งกองบ่อก้อยหลาวนะครับเพื่อนๆพึ่งหนาก้อยคือว่าดาบดีทุกรังครับ ตามตัวกินน้ำมาพบนะครับรังนี้ ครับพบไปได้วันนะครับเพื่อนๆอยู่ตอนไหนไรไม่รู้ตอนเคียนหรือตอนไหนไรนะครับ ทำเครื่องไม้ไปประมาณกึ่งเดือนได้แล้วนะครับ ก็กำไว้นะครับนี่ครับผมเครื่องไม้ เดี๋ยวก็มาขึ้นกันเลยนะครับว่าน้ำนี่ บงๆใหญ่ๆเลยน่าจะ10 บวกหลังนี้10 กว่าขึ้นแน่นอนครับ
โตขึ้นหรือไม่
หัวน้ำปองก็เลย
ทิ้งกดอยู่กัน
ขึ้นมาตึ้งนะครับเพื่อนๆหลังพึ่งหลังใหญ่นะครับ เม็ดกว่าน้ำว่านเต็มๆเลยครับผม ดูครับผมว่าน้ำ ดูแก้นผมนะครับ ยาวเป็นแก้นเลย ตาสวยๆโอ้โหยาวมานี้นะครับผม หัวน้ำตั้งปี มีแต่ตายดังนิดเดียวนะครับน้อยหัวน้ำล้วนๆโอเคนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวกาแฟกรองตัดกันครับผมตัดม้อนนะครับรังนี้เพื่อนๆ พึ่งลงนานเลย นี่เลยครับผมพึ่งรังเป็นว่าครับมีตัวนั้นตอนนี้นะครับ น้ำว่านไป ทางข้อมอนนะครับดูกับผมหัวน้ำมองๆเลยครับผม โอ้ มันโรคนะครับผมมีแคว้นกรองให้เปลี่ยนได้ขึ้นเดี๋ยว มันแคว้นอยากนะครับตัดนะครับผม ดูตั้งนะครับเพื่อนๆ กับก้อนหัวน้ำโอ้ ตึ๊บอลังการเลย ไม่รู้โจ้ไหมครับเพื่อนๆไม่ได้พาลูกโต้ยมาด้วย พักสักนิด เต็มแล้วครับ ไปเรื่องครับเพื่อนๆในตรงอาวุธวิทย์ตรงไหน ไม่รู้จุไม้ครับ น้ำหวานเน้นๆนะครับ ผมว่าประมาณ เกือบ20 ลูกแล้วนะครับตอนนี้ อยู่นะครับหลังนี้ ตุงรุดแล้ว <laughs> กิ่งมันตุง กิ่งมันตุงกัน อย่างนี้เดียวเดียว ตรงนั้นมานะครับ มีไม่เต็มนะครับแต่จะได้อยู่ ได้ปิดฝาตั้งกันตัวเพื่องานลงนะครับ ตั้งไงพึ่งได้โกแล้วบ้าง ดึงเจียกไว้เต้ เนี่ยถึงเลย อย่างเรื่องหมากมาเจียก ไอ้ยะ เดี๋ยวคุมมาก่อน โอเคเพื่อนๆย้อนก่อนลำบาก เจ็บภารกิจนะครับเพื่อนๆ กิโลอะไรบ้างไง
ได้รู้ ติดเนี่ย
โอ้
ได้นะ
ได้ปนิตุรังด้วย อย่างวิทย์นี่อยู่ร้านเนี่ย
ยัง
เออ วันน้ำพึ่งไป
เต็มปุ่น
โอ้ยวันน้ำยศไอ้นู่นไปเรียมันต่ำไปในรังอ่ะพี่วันน้ำ
ลงนั่น พี่โป้กันมา
พบไม้นะก็น้ำพึ่ง
มา
ครับเพื่อนๆ ปนน้ำพึ่งเด็ดเดี๋ยวไปจับรังเงินกันโตแล้วนะครับ อย่างนี้นี่ ผมว่าเกือบ20 กิโลนะครับ น้ำมันก็10 กว่าเลยครับตรงนี้
ไอ้นี่ไอ้ลุมปีแบบ
ปิดคลิปอย่างแค่นี้ก่อนนะครับรังนี้เดี๋ยวผมก็ ไปจับรังอื่นกันต่อแล้วนะครับมีอีกสองรังด้วยแต่เดี๋ยวอยู่ในห้วยนี้ พอไปสามรังนะครับใจนี้อีกนัดรังผมมันมีใจหนึ่งกันนะครับใจโน่พอไปรังหนึ่ง กับเพื่อนพบรังนะครับสองรังใจโน่ ดีครับผมสวัสดีครับ นี่ครับเพื่อนๆลูกเต็มถ้วยอย่างนี้โอ้ยอย่างไอ้ยางามโอ้ยโอ้ยอย่างนั้น สุดยอดอ่อนด้วยนี่ โอ้ ขึ้นกาดอะไรเรียกวดไม่ใช่เรียกวดเลยนี่ 6-7เลยแหละ เจือ เดินรถจะปลื้อวะ เดี๋ยวที่ดูมาก็เยอะ
กิจ้า
บุ้งคิดเจียดอะไร นี่ก็เจือ
เป็นนอนเป็นรังนอน
อย่างที่ซ่องจะได้แล้วครับเพื่อนๆหัวน้ำ อย่างแรงเลยลาวตัวเดียว น้องอยู่ต้นปุ้งเลยต้นมันจางครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปลุ้นกันลาวยังน้ำว่านมา แต่จริงที่ร่างนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเพื่อนว่าได้ร่างแน่เลย หนูไก่โอพอน อย่างดีตามมาเพื่อน หนูกับหัวน้ำปิดตาช่วย เพื่อนๆมาตำน้ำว่านกันแล้วนะครับ กี่ปั้นเนี่ยเพื่อนๆ ถึงครึ่งจอกนะครับหัวน้ำชอบมัน ในตรงนี้กันนะครับ ภารกิจกับเพื่อนๆวันนี้ได้32ขวดเหลานะครับวันนี้ กดกันว่างี้ได้1ขวดทุกตายนะครับเด็กเดียว รินเหลียวรินเหลาริน กดเดียวกดเหลาครับจนได้32ขวด